สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ท่านเรวัตอดีตนายตำรวจชื่อดังแสดงความคิดเห็น ปมดราม่าแฟนคลับน้องต้นข้าว ชี้ผู้ใหญ่ควรเป็นแบบอย่างไม่ใช่สร้างบาดแผลในวงการลูกทุ่ง กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการลูกทุ่ง เมื่อน้องต้นข้าวสุปรียา นักร้องดาวรุ่ง ถูกโยงเข้าไปกลางดราม่าหนัก หลังนักร้องรุ่นพี่รายหนึ่งออกมาพูดถึงปัญหาแฟนคลับ จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียลในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดท่านเรวัตกลิ่นเกษรอินฟลูเอนเซอร์ อดีตนายตำรวจชื่อดังก็ไม่รอช้า ออกมาแสดงความเห็นถึงประเด็นของน้องต้นข้าวกับนักร้องรุ่นพี่แบบชัดๆ โดยระบุว่า
เห็นเป็นประเด็น ออกข่าวนะครับว่า นักร้องรุ่นพี่ไปว่า ไปว่าน้องต้นข้าวเด็กลูก นักร้องรุ่นพี่ก็ต้องดูนะครับว่า พฤติกรรมการกระทำเนี่ย มาจากน้องต้นข้าวหรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าไอ้น้องต้นข้าวเขาเป็นเด็กเจียมเนื้อเจียมตัวนะ เด็กเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ ถึงเขาจะเด่นจะดังอะไรเราเป็นศิลปินด้วยกัน มีอะไรก็แนะนำกัน นะครับมีอะไรก็แนะนำกันเด็กแค่อายุสิบสามปีสิบสี่ปีเองลูก อ๋อ เอฟ ซี น้องต้นข้าวไปโห่ไล่ไปโห่ไล่นักร้องรุ่นพี่ใช่ไหมครับ มันไปโทษต้นข้าวไม่ถูกนะลูก ไปโทษต้นข้าวไม่ถูกนะ มัน เอฟ ซี หนูเป็นศิลปินไปแสดงแล้วชาวบ้านที่มาดูเนี่ยหนูจะไปบอกว่านี่เป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวเขาไม่ได้สักไว้ที่หน้าผากว่าเป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าว แต่ถ้าเขาไปโห่ไล่หนูก็แสดงว่า หนูทำตัวไม่ดีนะนักร้องรุ่นพี่ท่านนั้นก็ทำตัวไม่ดี จน อย่าไปใช้คำว่า เอฟ ซี น้องต้นข้าวต้องบอกว่า ชาวบ้านนะฮะ ชาวบ้านนะครับชาวบ้าน ต้นข้าวก็ต้องหนักแน่นนะลูกนะ เราก็ขอให้ เอฟ ซี อย่าไปทะเลาะกันนะครับผมเองก็เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับน้องต้นข้าวลูก ลุงเรวัตก็เคยเจอปัญหานะครับ เอฟ ซี ทะเลาะกันเองนะครับตั้งกลุ่มกันกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับ ทะเลาะกัน ต่างจิตต่างใจเราทำหน้าที่ดีๆไป ร้องเพลงไปอะไรไปนะครับนับถือที่หนูทำน่ะดีแล้ว นับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าจะมาโกรธน้องต้นข้าวถ้ามาจากการกระทำของพ่อน้องต้นข้าว แม่น้องต้นข้าวหรือย่าน้องต้นข้าว ก็ว่าไปอย่างนี่ทีมงานเขาก็ดีตัวน้องเขาก็ดี นะ มีอะไรก็พูดคุยกันนะพวกศิลปินเนี่ยอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันโลกนะ อย่าทะเลาะกัน ถ้าไม่เชื่อผม ให้ย้อนไปดู สมัย คุณยอดรักสลักใจกับคุณสายันสัญญาแตกคอกัน เพราะ เอฟ ซี บอกว่า ยอดรักเป็น อะไรนะ เป็นขวัญใจเพลงลูกทุ่งเป็นเจ้าพ่อเพลงลูกทุ่งสายัน ก็ไม่พอใจเพราะสายันเขาดังมาก่อนยอดรักนะครับ ก็เกิด ตอนนั้นยอดรักป่วยเป็นมะเร็งด้วยนะครับ สายัน ออกมาพูดว่าไม่ได้เป็นมะเร็งจริงโอ้มันเสื่อมเสียไปครับมันเสื่อมเสียนะครับ นะครับ ใครเขาจะว่า อะไรอย่างไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนอื่นเราต้องนิ่งๆนะครับเราต้องนิ่งๆนะครับ ใครยกตัวอย่างบอกเขาบอกลุงเรวัตนี่เป็นมือปราบมันมีอีกคนไปพูดว่าโอ้ยเรวัตนี่กระจอกคนนั้นเก่งกว่าคนนี้เก่งกว่า มันจะยุให้ เราทะเลาะกันหรอกเหมือนกับสมัยก่อนเนี่ยมีพระเอกหนังนะครับ นาฏไม่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรวะ มันใช้พระเอกหนังดวลปืนกันแล้วนี่นะ มิตรชัยบัญชากับ อีกคนชื่ออะไรวะเขาติดคุกติดตารางมา พระเอกรุ่นเก่าอะ หน้าคล้ายๆนาฏภูวนัยนะฮะหรือชัยนะหรือนาฏนะฮะหรือชัยนะนาฏกับมิตรชัยบัญชานะครับ ก็มาจาก เอฟ ซี เนี่ยครับพาให้ทะเลาะกันนะฮะ เราเป็นศิลปินอยู่ตรงกลางนะครับทำหน้าที่เราให้ดี ทำหน้าที่เราให้ดีนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้หนูต้นข้าวนะลูกนะ เป็นกำลังใจให้หนูถึงต้นข้าวจะเด่นจะดังอย่างไงเวลาไปงานอะไรที่ เขาเชิญรวมรวมกันเนี่ย ก็ต้องเป็นไปตามคิวใครมาก่อนคนนั้นคนนี้มาร้องก็ต้องปล่อยเขาร้องตามสเต็ปเขาอาจจะให้ร้องคนละสองเพลงแต่ เอฟ ซี ใจร้อน อยากจะดูน้องต้นข้าวเลยโห่ไล่ไอ้คนแรกอย่างนี้ <laughs> นะครับ ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าเราอยากจะดูน้องต้นข้าวคนเดียวเราก็ไปดูคอนเสิร์ต หรืองานแสดงที่น้องต้นข้าวเขาแสดงนะแต่ถ้าไปงานใหญ่ๆเนี่ย เช่นเขาเชิญเรวัตไปร้องเพลงด้วยเนี่ย ทั้งทั้งที่เสียงเราก็เหมือนควายเลย แต่ว่าคนจัดงานเขาให้ผมร้องก่อนก็ต้องเป็นไปตามคิวนะครับ เป็นไปตามคิว และนักร้องพอร้องจบไม่มีคนตบมือนี่เขาก็เศร้าแล้วครับ ศิลปินนะฮะมา ทุกคนก็แต่ว่าตัวศิลปินคนนั้นเนี่ยไม่ควรจะพูดเลยด้วยตัวเราเองนะครับ ไม่ควรจะพูดด้วยตัวเราเอง เด็กนะต้นข้าวเขายังเด็กลูก ความกดดันมันก็เกิดกับเขาอะนะฮะ ผมดูน้องต้นข้าวยังไม่ได้ผิดอะไรนะ นะครับเป็นเรื่องของ เอฟ ซี
แฟนคลับหลายคนยังมองว่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่หรือรุ่นเล็ก ทุกคนควรเคารพซึ่งกันและกัน วงการลูกทุ่งจะเดินไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อมีความสามัคคี มีอะไรก็ควรคุยกันบอกกันดีๆ ไม่ควรมีดราม่าหรือทำให้เกิดกระแสความขัดแย้ง พร้อมทิ้งท้ายคำเตือนแรงๆว่า อย่าใช้ความดังหรือความเป็นรุ่นพี่ไปกดใคร ความจริงมันไม่ได้อยู่ที่เสียงใครดังที่สุด แต่อยู่ที่ใครทำถูกที่สุดต่างหาก
และงานนี้แฟนคลับน้องต้นข้าวต่างพากันแชร์คำพูดของท่านเรวัตและให้กำลังใจน้องต้นข้าวอย่างล้นหลาม ขณะที่หลายคนเรียกร้องให้เคลียร์กันให้จบเรื่องดราม่าเพื่อภาพลักษณ์และความสามัคคีของวงการลูกทุ่งไทย สุดท้ายต้องจับตาดูว่างานนี้เรื่องจะจบลงแบบสวยงาม หรือจะบานปลายกลายเป็นไฟลามทุ่ง เพราะเมื่อผู้ใหญ่เริ่มขยับโลกโซเชียลก็ยิ่งสั่นสะเทือน